สวัสดีครับ พี่น้อง มาแซ่บอีกแล้วครับ พี่น้อง มื้อนี้ครับ โอ้โห มาครับ เนื้อน้ำตกมื้อนี้ครับ โอ้โห พี่น้อง มา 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 น้ำตก ขอบคุณครับพี่น้อง มาแซ่บครับ เบิ้มกินแซ่บเด้อพี่น้อง สุดยอด พี่น้อง ตำพริก บักพริกหน่วย พริกล้อพี่น้อง โอ้ ขอบคุณครับ ผู้ใดผ่านมาเห็นคลิปเด้อพี่น้องเด้อ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ให้กับเบิ้มกินแซ่บด้วยครับ ผู้ใดเบิ่งอยู่ไสจังหวัดใดเด้อพี่น้อง ฝากคอมเมนต์ด้วยพี่น้อง ตัวพวกกินนะพี่น้อง มุกดาหารนะครับ ครับพี่น้อง ได้เบิ่งอยู่ไสจังหวัดใดครับพี่น้อง ฝากพี่น้องคอมเมนต์นะครับ บ่ว่าในประเทศนอกประเทศนะครับ อีสานบ้านเฮาพี่น้อง เหนือใต้ออกตกนะครับเด้อ ใส่มากดอกพี่น้อง บ่มันปานใดครับ เหนียวจังหน่อยครับ ผมก็ต้องขอโทษขออภัยครับพี่น้อง เอาสับอิ่มนะครับ เดี๋ยวพี่น้อง คำสุดท้ายแล้วครับ อยู่พี่น้องบ้านเนี่ย จังได๋มื้อนี้ เบิ้มกินแซ่บก็ต้องขอบคุณที่คอยให้กำลังใจ กดไลค์กดแชร์มาตลอดแล้วครับ แล้วก็ต้องขอโทษขออภัยครับพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคน กับกิริยาท่าทางครับในการกิน ถ้าบ่สุภาพประการใดครับ มื้อนี้ก็ฝากพี่น้องไว้เท่านี้ครับ มื้อหน้าสิหาแนวแซ่บๆมาสู่พี่น้องกินใหม่ครับ มื้อนี้ สวัสดีครับ